การพ้นจากราชการของข้าราชการพลเรือนสามัญในกรณีบุคคลล้มละลาย การที่ข้าราชการพลเรือนสามัญเป็นบุคคลล้มละลายนั้นถือว่าเป็นผู้มีลักษณะต้องห้ามในการเป็นข้าราชการรบเรือนสามัญตามมาตรา สามสิบหก ขอวงเล็บ หก ผู้บังคับบัญชา ซึ่งมีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด จะต้องสั่งให้ออกจากราชการเพื่อรับบำเหน็จทดแทนตามกฎหมายว่าด้วยบำเหน็จบำนาญตามในมาตรา หนึ่งร้อยสิบ วงเล็บ สาม แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และจะต้องรายงานไปยังอกพกระทรวง การสั่งให้ออกจากราชการให้สั่งออกจากราชการตั้งแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษาโดยใช้คำพิพากษาของศาลเป็นหลักฐาน กรณีที่ศาลมีคำพิพากษาให้เป็นบุคคลมละลายมานานอแล้ว แต่ทางราชการเพิ่งงอทราบเรื่องงอให้มีคำสั่งให้ออกจากราชการ โดยให้มีผลย้อนหลังทั้งนี้ไม่กระทบกระเทือนสิทธิโดยชอบธรรมของผู้ถูกสั่งให้ออกจากราชการเช่นเงินเดือนและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ได้จ่ายไปแล้วระหว่างนั้นจนถึงวันที่ข้าราชการผู้นั้นรับทราบคำสั่ง